สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อีสานพารวยครับมื้อนี้สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเมื่อวานนี้นะครับหนึ่งตุลาคม เป็นวันที่รัฐบาลออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ใดถือผู้ใดลำลำรวยๆมันหมานบอพี่น้องนะครับเมื่อวานนี้สำหรับเมื่อวานนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับช่วงสายๆผมก็ได้ลงคลิปนะครับสรุปเลข สาม สี่สำนักนะครับ ซึ่งก็มีเลขของหลวงพ่อนะครับที่กับผมได้ลงคลิปไว้เมื่อวานนี้นะครับก็เข่าสามเก้านะครับรวมถึงนะครับตัวกันนะครับเฉือดไปแต้มหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้เข้ามาเมืองคลิปเมื่อวานนั่นนะครับก็ที่ลำลำรวยๆมันหมานกันนะครับสำหรับผู้ที่ได้ตามนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ ตัวเลขที่ออกนะครับตัวล่างนะครับสองตัวล่างกับหาเก้านะครับเป็นเลขอั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็มาออกคือเก้านะครับ ที่มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนทั่วประเทศนะครับได้ตามมาหาเก้าเป็นเลขอั้นนะครับบางคนบางเจ้ามือนะครับกระจายครึ่งหนึ่ง บางเจ้านะครับกับว่ารับ เพราะให้พี่น้องนะครับว่ามึง หวยนะครับที่แนวทางของหลวงพ่อที่ผมลงไว้เมื่อวานนี้นะครับถึงเพิ่นให้นะครับเข่านะครับตัวสามเก้านะครับรวมถึงนะครับตัวกันสามตัวนะครับให้พี่น้องได้มึงอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่มึงบ่ทันเมื่อวานนี้เพื่อที่นะครับงวดหน้านะครับงวดสิมานี่ผมจะได้เอานำแนวทางนะครับของหลวงพ่อมาลงให้พี่น้องได้มึงอีกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ฟันนะครับฟันตัวเน้นไปนะครับสามที่ผมได้บอกไปนะครับสามจังไดกับมาแท้นะครับ ซึ่งเป็นที่แน่นอนนะครับเมื่อวานนี้สามตัวบนนะครับก็ออกแปดเก้าสามนะครับสามกับมานะครับตามนัดหมาย ซึ่งเลขหลวงพ่อนะครับที่ได้ติดต่อกับผมนะครับเพิ่นก็ให้ไว้แนวทางนะครับสามตัวบนเมื่อวานของงวดเมื่อวานนี้นะครับงวดหนึ่งตุลาคมกับสี่หกสามนะครับกับพลาดไป ส่วนสองตัวนะครับเพิ่นก็ให้ให้นะครับสามเก้านะครับสองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์ รวมถึงตัวกันเบิ้ลนะครับเป็นให้เก้าเก้าสามนี่คือตัวกันไว้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับสามตัวบนนะครับก็ออกแปดเก้าสามนะครับตัวนี้พลาดไปแต้มเดียวนะครับสำหรับเลขหลวงพ่อ ส่วนสองตัวนะครับกับสามเก้าออกตัวกลับนะครับถ้าพี่น้องท่านใดซื้อเป็นนะครับซื้อกลับซื้อขึ้นซื้อลงบนล่างนะครับกสิถือกสิมิโชคมิลาภกันไปสำหรับพี่น้องที่ได้เมืองคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับงวดที่สิมานี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมก็จะนำแนวทางของหลวงพ่อนะครับซึ่งเลขบ่หลายตัวนะครับให้มาฝากเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้พิจารณากันในงวดสิบหกตุลาคมหกสามก็ให้พี่น้องนะครับรอนะครับสำหรับพี่น้องที่สิรอเลขหลวงพ่อนะครับก็ให้รอติดตามนะครับว่าแนวทางในงวดที่จะมาถึงนี้เพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ แต่ในก็ขอกำลังใจกับพี่น้องน้ำนะครับให้เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานพารวยน้ำนะครับมานะครับเพื่อที่ท่านนะครับจะได้มีแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปพิจารณานะครับว่าจะเป็นงวดนี้หรือว่างวดหน้างวดต่อๆไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับมื้อนี้อีสานพารวยสวัสดีครับพี่น้อง